ขอถามเรื่องพี่แอนก่อนครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างกับปีนี้เขาล้มทุกอย่างชนะทุกคน
คือต้องบอกว่าการจับฉลากเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อาศัยดวงนะครับคือด้วยในงานวันนั้นเนี่ย คนที่ราศีที่ดวงดีในช่วงนั้นเนี่ย เป็นคนที่เกิดราศีตุล นะครับคือปกติในทุกๆปีเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องดวงปีหน้าพูดถึงใครจะโชคดีมากก่อนที่จะเริ่มจับรางวัลนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยคนราศีตุลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มีอยู่2คนนะก็คือ น้องแอฟทักษอรนะครับแล้วก็คุณแอนทองประสม แต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มมาอีกนิดนึงคือวันนั้นเนี่ยด้วยอันนี้เป็นเรื่องโหราศาสตร์นะฮะมันเป็นวันที่แบบนิ่งๆหน่อย ก็ต้องบอกว่า ก็เลยพูดต่อไปว่าเอ๊ะ วันนี้ใครที่แบบเกิดราศีตุลแล้วพูดน้อยที่สุดเนี่ย จะเป็นคนที่มีโอกาสได้รางวัลนะครับพอจบประโยคนี้ปุ๊บจากน้องอ้ำที่พูดอยู่เนี่ยหยุดพูดทันทีปิดวาจานะครับแต่ตัวเองไม่ได้อยู่ใน
ในเกิดพิจิก
พิจิกไม่ได้ราศีตุลนะครับก็จะคือปกติเนี่ยเวลามางานหรือแม้กระทั่งงานอื่นนะครับก็ แอปทักษะออนก็จะเป็นคนที่พูด
น้อย
น้อย ไม่ใช่พูดน้อยเดียวด้วยพูดช้าด้วยนะครับคือจะน้อยและช้าที่สุดนะครับแต่ว่าในงานวันนั้นเนี่ยก็แปลกนะ ที่คุณแอนเนี่ยพูดน้อยกว่า น้องแอฟก็ไม่คิดว่าเขาจะได้รางวัลนะแต่สุดท้ายพอ จับฉลากออกมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า คนที่ได้ที่หนึ่งได้รางวัลใหญ่ที่สุดในปีนี้ก็เป็นคุณแอนทองประสมไป ครับแอฟอาจจะได้รางวัล ที่ดีติดตัวอยู่แล้ว
เอารางวัลมาด้วย
เขาเอารางวัลมาด้วย ใช่ใช่คือตอนแรกเนี่ย คนสุดท้ายที่ถ้าเห็นในคลิปนะฮะก็จะมีคุณแอนกับนนกุล นะครับแล้วมันก็จะมีรางวัลมันเป็นชิงร้อยชิงล้านนะมันก็มีซองหนึ่ง100แล้วก็อีกอันล้านหนึ่งนะครับแล้วคุณแอนกำลังจะไปจับผมก็จะไปแตะคือแตะแล้วมันเป็นของเรานะครับแต่น้องนนท์เนี่ยอาจจะไม่ได้ยิน น้องนนท์ก็ถือ เป็นการ์ดแต่งเลยนะครับนะคือ
เหมือนแจกการ์ดอะ
ถือเลยนะฮะก็ได้เป็นเจ้าของทันทีนะครับได้ไป100
จริงๆพี่บอกพี่ช้างงงไปกับการที่อยู่ดีพี่แอนเงียบเพราะปกติพี่แอนจะเป็นคนที่แบบว่า
ใช่ใช่คือปกติเราก็เจอกันมาหลายปีแล้วนะครับในงานปีใหม่ที่บ้านของคุณแป้งเนี่ยนะครับแต่ว่าครั้งเนี้ยเขาเงียบเงียบผิดปกติ
อ่า
เขาเงียบเงียบก่อนที่จะพูดไม่เหมือนอ้ำนะ
อ่า
คืออ้ำก่อนพูดเนี่ยพูดหัวพูดทั้งงานเลยนะครับแต่ว่าพอบอกว่าให้เงียบปุ๊บเนี่ย
มาแล้ว
ปิดวาจาทันทีนะครับแต่ว่าคุณแอนเนี่ยเขา ขรึมๆเงียบๆเพราะอาจจะเดินทางหรือว่าช่วงนี้งานเยอะอะไรแบบนี้อาจจะเหนื่อยๆในขณะที่แอปซึ่งเพิ่งหายป่วยเนี่ย จริงๆควรจะเงียบ
กว่า
กว่า แต่ครั้งนี้มีร้องเพลงคู่ด้วย
อ๋อ ชดเชยไปตรงนั้น
อย่างว่าคนมีความสุขนะเขาก็พูดเยอะเป็นธรรมดา
อ่า หรือว่ากังหันที่เราให้เขาไปเมื่อปีที่แล้วของพี่แอนมันเห็นผลไปปีนี้
มันผมเห็นผลดีเลยมากเลย <laughs> เห็นผลไป
เออเออ
ปีหนึ่งก็แต่ผมว่าของเหล่านี้ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องความสนุกสนานนะแล้วก็เป็นของขวัญที่ทางคุณแป้งเขาเมตตานะก็มอบให้คือไม่ได้คงจริงๆใครได้ก็เหมือนกันเพราะว่าก่อนจะไปถึงรอบนั้นเนี่ย ก่อนจะถึงรอบชิงเนี่ยรอบรองเนี่ยเป็นผมกับคุณแอน
อ่ะอ๋อ
ก็คือจับว่าใครจะได้เข้ารอบชิง
อ่า
ซึ่งเราเป็นหมอดูเนี่ยเราไม่ค่อยมีดวงหรอก
เอ้า
เราดูดวงให้คนอื่นได้แต่ว่าดวงเราไม่ค่อยมีก็บอกคุณแอนว่า ผมน่าจะไม่ได้หรอกคือผมเลือกเนี่ยเชื่อว่าอีกกล่องนึงก็น่าจะเป็นของ
อ่า
คุณแอนแล้วก็เป็นของ
อ่า
คุณแอนเขาจริงๆ
หลายคนก็เลยเป็นห่วงของพี่อ้ำว่าพี่อ้ำจะได้แตะเงินล้านกับเขาไหมเพราะว่าแตะกระเป๋ามา3 ปีแล้วก็แตะอยู่อย่างนั้นกระเป๋า
คงต้องคือผมไม่ได้ห่วงเรื่อง เงินล้านเท่าไหร่ ผมห่วงเรื่องคำสัญญาที่บอกกันไว้ว่า
อ๋อเก้าอี้ว่างที่จะมานั่งกันนะ
คือพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ่าอ่า
บอกว่าเนี่ย ปีนี้เนี่ยอ้ำจะต้องขอ2 สิทธิ์
อ่า
เพราะว่าจะมีคนมานั่งด้วย
อ่า
นะแล้วผมก็บอกไปด้วยนะอ้ำก็ควรจะมีได้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่อ้ำทำก็คืออ้ำไม่ออกจากบ้านเลย
อืม อันนี้ไม่เกี่ยวกับดวงแล้ว
มันวันเจอแต่ไรเดอร์
อ่า
นะ <laughs> วันเจอแต่ไรเดอร์กับผู้รับเหมาที่มาซ่อมบ้านนะครับ ก็ยังเป็นสิทธิ์เดียวอยู่แต่อ้ำก็ย้ำในงานว่าปีหน้านะครับก็น่าจะต้องมีคนมา
อืม
แล้วก็ตามดวงเนี่ย ปีหน้าก็เป็นปีที่ดีมาก ไม่ใช่รถไฟขบวนสุดท้ายนะ เป็นรถไฟความเร็วสูงเลย
ไม่ถึงแบบว่าเข้าชาญชลาปุ๊บก็แบบ
นะครับ เป็นรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับก็ ทายไว้ก่อนนะครับถ้ามันไม่เกิดก็โทษอ้ำแหละ
ไม่งั้นถ้าในแง่ของหมอดูเองแนะนำ เขายังไงบ้างว่า
ไม่หรอกผมว่าแต่ละคนก็มีนโยบายเรื่องความรักไม่เหมือนกันนะ
นโยบาย
บางคนก็รู้สึกว่าอยู่กับเพื่อนอยู่คนเดียวแล้วก็มีความสุขแต่คนที่ดวงจะสละโสดเนี่ยมันเหมือนกับมันมีโอกาสเข้ามาแต่ว่า เราจะคว้าโอกาสนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราจะเลือกอยู่แต่บ้านแล้วก็เลี้ยงหมาอย่างเดียววันๆเจอแต่ไรเดอร์ หรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ถ้าเกิดในเชิงดวงเนี่ยกลุ่มราศีปีหน้าเนี่ยอย่างพวกราศีพิจิกเองเนี่ยก็เป็นราศีที่ดวงดีนะครับเป็นราศีที่มีข่าวดีทั้งเรื่องของงานเรื่องชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักด้วยก็ตาม
แสดงว่าพื้นฐานดวงพี่อ้ำก็คือมีสิทธิ์สละโสด
ครับ มีสละโสดแต่ว่าเพื่อนเขาเยอะอ่ะ
อ่า
ใครจะเข้ามาก็คงต้อง ฝ่ากำแพง
อ่า
กรรมการเยอะคณะกรรมการเยอะครับ
ในฐานะที่เราร่วมโต๊ะดินเนอร์มาทุกปีคิดว่าเก้าอี้ปีหน้าจะได้ใช้ไหมครับ
ผมว่ามีสิทธิ์นะ
อืม
เพราะว่าอ้ำก็40กว่าแล้วนะ โอเค
อันนี้
มีสิทธิ์เพราะว่าปีหน้าเนี่ยคือ ด้วยดวงอันนี้ในทางดวงเนี่ยด้วยราศีเขาเนี่ยก็เป็นราศีที่เปิดแล้วเหมือนฟ้าเปิดแล้วก็โอกาสที่ดีก็มีเข้ามา
แต่ต้องออกจากบ้านด้วยนะคะ
แต่ต้องออกจากบ้านด้วย
อ่า
คือความรักมัน ไม่ได้หล่นมาจากฟ้านะมันต้องออกไปเจอผู้เจอคนอะไรบ้างแล้วบางทีออกไปเจอก็เจอแต่เพื่อนๆ
อ่า
เจอเพื่อนๆกลุ่มเดิมๆอ่ะมันไม่ได้เจอใครใหม่ๆนะผมว่าก็ปีหน้าก็น่าจะเป็นปีที่น่าจะมีข่าวดีแล้วก็ได้สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลเพิ่มขึ้นอีกสิทธิ์หนึ่งครับ
อันนี้หมอช้างได้แนะนำพี่อ้ำไปหรือยังคะว่าต้องออกจากบ้านด้วยนะ
แนะนำไปแล้วจะไป delete พวกแอปช้อปปิ้งออนไลน์อะไรให้หมดแล้ว
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องซื้อของ
หยุดกดสักที
จะได้ไม่ต้องซื้อของอยู่บ้านจะได้ออกไปข้างนอกบ้างจะเป็นลบ account ออกให้หมดแล้วเนี่ยครับ
อันนี้ก็สิ่งที่พี่อ้ำบอกมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วดวงของพี่แอฟปีหน้าล่ะคะจะมีข่าวดีบ้างไหมคะ
จริงๆก็คงเป็นข่าวดีเรื่องงานนะถ้าอันนี้พูดเป็นราศีก็ได้นะครับก็คืออย่างกลุ่มราศีตุลเนี่ยก็เป็นราศีที่เรื่องงานก็มีความก้าวหน้านะครับคือราศีตุลเนี่ย ปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีแห่งชื่อเสียงความปัง นะครับโชคจากเรื่องของทางไกลหรือว่าต่างประเทศนะก็ถือว่าเป็นราศีดวงดีเรื่องนึงแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนแหละครับบางคน เขาเลือกงานเขาอาจจะไม่ได้ เรื่องอื่นก็จะเบาลงมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นอยากจะโฟกัสหรือว่ามีเป้าหมายชีวิตในปีหน้ายังไงด้วยครับ
เพราะอย่างหลายคนอยากเป็นพี่แอฟหมอช้างก็ดูพื้นฐานดวงพี่แอฟเราเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนอยากเป็นพี่แอฟอยาก
อ๋อ
สมบูรณ์ทุกอย่างอย่างเงี้ย
เขาก็แอปก็พื้นฐานดวงเป็นคนดีเลยนะครับ
หมายถึงพื้นฐานดวงหรือพื้นฐาน
อ๋อ วันนั้นไปร้องเพลงก็ต้องบอกนักดนตรีให้ เล่นช้าลง
อ๋อพี่อ๋อคือลด speed ลงมา
เป็นเวอร์ชันที่ช้าสุดเท่าที่เคยฟังมา แล้วไม่จริงๆจริงๆจริงๆน้องแอฟก็รู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้วนะ คืออาจจะไม่ต้องดูดวงหรอกแต่ว่าผมว่าเขาก็เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่ เรียกว่าให้ความจริงใจกับคนรอบข้าง นะคือไม่ใช่เฉพาะตัวเราอย่างเดียวนะผมก็เห็นเขาก็ดูแลครอบครัวดูแลทีมงานดูแลคนรอบตัวได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็พื้นฐานดวงนี้เนี่ยเขาถือว่า เป็นคนที่ชีวิตก็ทุ่มเทนะเวลารักใครเขาก็จะ เต็มที่เต็มร้อยแล้วก็ดูแล take care แบบได้เป็นอย่างดีใครได้แอปไปเป็นคู่เป็นแฟนก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก
ซึ่งตอนนี้คือนนกุลโชคดีอยู่
ใช่
แต่ปีหน้าจะเป็นดวงดีเรื่องงาน
ตรงนี้เรื่องงานโฟกัสเรื่องงาน
หลายคนโฟกัสเรื่องแต่ง
ใช่ ช่องไหนเรตติ้งตกไปแล้วเนี่ย มียันอยู่หลังป้ายเนี่ย
ยืนยัน
โหมูสุด
แสดงว่าไม่ match กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ ธนูใช่ไหมฮะ ธนูเป็น1 ใน 3ของราศีที่ดวงดีในปีหน้านะครับ เบอร์ 1ในปีหน้าเนี่ย เอาเบอร์ 3ก่อนนะเบอร์ 3ที่ผมชอบเนี่ยก็คือ ราศีพฤษภ นะครับราศีพฤษภเป็นราศีที่ดีเรื่องการเงินนะครับนิ่งเลยไม่มีใครเกิดราศีนี้เลยเป็นราศี ที่การเงินดีมากนะครับ ถ้าเรื่องของความรักเนี่ยจะเป็นราศีธนู นะครับ
วันนี้วันเกิดพอดีเลย
ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ดวงความรักดีดวงเรื่องงานดีมากมีคนก็จะเป็นราศีที่ผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือแล้วก็เบอร์หนึ่งที่ดีที่สุดของปี 2568 เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุน นะครับ15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมนะครับเมถุนนี่เป็น number one ของปีหน้าได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภนะครับคิดแล้วก็ตั้งใจอะไรไว้เนี่ยก็จะมีสิ่งใหม่ๆที่ได้เข้ามาในปีหน้าด้วยครับ
และสามราศีที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับ กับเคลื่อนย้ายของดาวเดิมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่ต้องเตือนเนี่ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าดวงมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี นะครับเราไม่มาทายเอายอดวิวนะคือแบบ12ราศีรวยหมดดีที่สุดในรอบ12ปีทุกอันไม่เอานะคือ ที่ต้องเตือนอะอย่างแรกคือเอาราศีสิงห์ก่อนนะครับคือราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นราศีที่ พระเสาร์เข้าพระราหูมีผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วดวงดาวมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงอันนี้ก็ต้องระวังในเชิงของเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนี่ต้องระวัง อันที่สองก็คือราศีกันนะครับราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ภาระเยอะงานหนักมากนะครับแต่ว่าคนที่ทำอาชีพอิสระก็จะดีนะก็เหมือนกับคุณจะมีโอกาสค้าขายดีแหละแต่ว่าคนที่ทำงานประจำอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็ที่ต้องเตือนมากสุดเนี่ยก็คือราศีมีนนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยปีหน้าดาวเสาร์จะย้ายปี68เป็นปีที่ดาวเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายเข้าที่ราศีมีนโดยตรงนะครับดังนั้นเรื่องสำคัญสุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของสุขภาพนะครับก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพอันนี้อาจจะใช้ดวงไม่ได้อย่างเดียวคือคงต้องดูแลด้วยจากตัวเราเองด้วยนะครับก็เป็น3ราศีที่หมั่นทำบุญดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ปีหน้าวงการบันเทิงจะมีข่าวงอกไหมคะ
คือผมว่าต้องเยอะกว่านี้นะเพราะว่า
เรียกว่าเป็นสึนามิเลยได้ไหม
ต้องเยอะกว่านี้นะครับคือเพราะว่า อย่างที่บอกปี68เนี่ยมันไม่เหมือน67อย่างหนึ่งคือ เดือนเมษาพฤษภาเนี่ยดวงดาวเปลี่ยนเยอะมากจริงๆมันเปลี่ยนพร้อมๆกันในเดือนเดียวนะก็คือ พระเสาร์ย้ายราศีพระราหูย้ายราศีดาวพฤหัสย้ายราศีคือปกติอีเวนต์พวกนี้มันจะกระจายกันบางทีกับต้นปีบ้างบางทีก็แต่เนี่ยมันเป็นแบบ3อีเวนต์ใหญ่ มันรวมกันในเดือนเดียวกัน ซึ่งมันส่งผลเอฟเฟกต์แน่นอนแล้วก็พระราหูเนี่ยก็เป็นตัวแทนของวงการบันเทิงเวลาเราพูดถึงคำว่าวงการบันเทิงเนี่ยก็จะมีดวงดาวที่เป็นตัวแทนก็คือพระราหูนะครับซึ่งพระราหูเนี่ยก็จะมีการขยับแล้วก็ส่องแสงที่สว่างในทางดวงมากในปีหน้าดังนั้นก็ฝากจับตามองในปีหน้านะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้เกิดที่พฤษภาคมอาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วง เดือนเมษาอะไรแบบนี้แหละนะครับก็ใครที่ชอบเรื่องข่าวบันเทิงอะไรอย่างนี้ผมว่าปีหน้าก็จะคึกคัก
ก็คือตื่นเต้นกว่าปีนี้อีก
ตื่นเต้นกับปีนี้ตื่นเต้นกับปีนี้ ตื่นเต้นกับปีนี้เรื่องดีๆก็ไม่ค่อยเป็นข่าวอยู่
แสดงว่าครึ่งปีแรกก็คือหนักตั้งแต่เริ่มครึ่งปีแรกเลย
ตั้งแต่ใช้คำว่าครึ่งปีแรกได้ใช้คำว่าครึ่งปีแรกก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวัง
อย่างปีที่ผ่านมาตุลานี่มันคือหนักหนาสาหัสมากปี68นี่มันยังคงสาหัส
ครับ ผมว่าแรงกว่านะ มันแรงขึ้นนะเพราะตุลาที่ผ่านมาเนี่ยกันยาตุลาเนี่ยมันเป็นเรื่องของดาวอังคารซึ่งไม่ค่อยมีพลังมันหมายถึงเรื่องของการมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี แต่ว่าช่วงเมษาพฤษภาของปีหน้าเนี่ย มันทั้งเรื่อง มันไม่ใช่แค่คดีความแล้วมันทั้งเรื่องอุบัติเหตุการสูญเสียหรืออะไรเงี้ยคือมันมีเรื่องที่แรงกว่านั้น
ในเดือนตุลา
ไม่ฮะในเมษาพฤษภาปีหน้า
ในศาสตร์ หมอช้างรู้สึกไงคำว่าปีนี้อะไรที่ไม่ได้เห็นในวงการบันเทิงก็ได้เห็นปีหน้ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือว่ามันมากกว่านั้น
ผมว่าปีหน้าเป็นขั้นกว่า อะไรที่ไม่เคยได้เห็นมามันก็จะเป็นขั้นกว่า
ยิ่งกว่าปีนี้
ในปีหน้า
จริงๆมีการบอกให้เตรียมตัวกันยังไงบ้างหรือว่าถ้าจะต้องแนะนำ
คือจริงๆผมก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คือดวงมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะคือพอรู้ว่าอะไรแรงก็ ทำให้มันถูกต้องอ่ะคือผมว่าใช้ชีวิตให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็คงไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ในทางการทำบุญก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในช่วงจะใกล้ปีใหม่เนี่ยก็อยากจะแนะนำนะใครที่แบบอยากจะสวดมนต์ข้ามปีผมว่าหลายๆวัดก็มีการจัดกันนะครับโบราณก็มีความเชื่อว่าปีใหม่เนี่ยเราเริ่มด้วยหลักชัยของชีวิตนะฮะก็คือการไปขอพรกับศาลหลักเมืองนะครับซึ่งศาลหลักเมืองก็ในหลายๆจังหวัดก็มีศาลหลักเมืองอยู่นะครับเราก็ไปขอพรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการทำบุญเรื่องของความกตัญญูนะครับคนเราเนี่ยบางทีไปทำบุญไหว้พระ9วัดแต่ว่าบุพการีไม่เคยดูแลเลยเนี่ยนะอันนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์นะก็เริ่มต้นด้วยบุญจากที่บ้านของเรานะครับดูแลคนใกล้ชิดคนรอบตัวแล้วก็ออกไปแสวงหาเติมสิ่งดีๆให้กับเราเพื่อจะได้มีแรงสู้ในปีหน้านะครับแล้วก็ในปีหน้ารับรองว่าคอนเทนต์สายมูเนี่ยมาแรงแล้วก็จัดเต็มแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอาจารย์ต้องไปต่อขออนุญาตนิดนึงครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่ง
ได้ครับ
โอเค